กฎหมายทรัพย์สินทางปัญญาเนี่ยมันแบ่งออกเป็นแปดฉบับเนาะซึ่งวัตถุที่มันคุ้มครองเนี่ยต่างกัน แต่ว่าถ้าเราแบ่งง่ายๆตามสุนทรียภาพเนี่ยเราอาจจะแบ่งออกเป็นสองกลุ่มหลักๆนะครับก็คือลิขสิทธิ์นะครับและทรัพย์สินอุตสาหกรรม จริงๆแล้วทรัพย์สินทางปัญญาเนี่ยเรามุ่งเน้นการคุ้มครองเพื่อที่จะนำผลงานวิจัยนั้นไปใช้ประโยชน์เชิงพาณิชย์นะครับเพราะฉะนั้นคำตอบก็คือไม่จำเป็นต้องจดทุกชิ้นนะครับ เพียงแต่อาจจะต้องพิจารณาว่าผลงานวิจัยนั้นนะสร้างผลกระทบสูงนะครับไม่ว่าจะทั้งเชิงเศรษฐกิจหรือเชิงสังคมก็ตามนะครับอันนี้เราแนะนำให้จดทรัพย์สินทางปัญญาทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยถ้าเราประสงค์จะคุ้มครองสิทธิบัตรเราก็ต้องพิจารณาเงื่อนไขในการขอรับคุ้มครองเนอะก็คือความใหม่เป็นอย่างแรกนะครับเพราะฉะนั้นการเผยแพร่ก็ย่อมทำลายความใหม่ของงานที่เรากำลังจะจดสิทธิบัตรเพราะฉะนั้นก็ไม่แนะนำให้เผยแพร่ก่อนนะครับก็ต้องยื่นจดทรัพย์สินทางปัญญาก่อนนะครับ เราต้องยอมรับว่าทรัพย์สินทางปัญญาเนี่ยเป็นกฎหมายต่างประเทศนะครับที่เรารับเข้ามานะครับตามกฎหมายไทยเนี่ยแบ่งทรัพย์สินทางปัญญานะครับออกเป็นแปดฉบับซึ่งหมายความว่าอะไรหมายความว่าสิ่งที่ขอรับคุ้มครองได้เนี่ยมันก็จะถูกแบ่งออกไปตามประเภทของกฎหมายนะครับรวมถึงเงื่อนไขในการขอรับความคุ้มครองและกระบวนการนะครับในการได้มาซึ่งความคุ้มครองครับ อย่างที่เรียนไปนะว่ากฎหมายเนี่ยแบ่งออกเป็นแปดฉบับเนาะแต่ว่าถ้าเราแบ่งง่ายๆตามสุนทรียภาพเนี่ยเราอาจจะแบ่งออกเป็นสองกลุ่มหลักๆนะครับก็คือลิขสิทธิ์นะครับและทรัพย์สินอุตสาหกรรม ลิขสิทธิ์เนี่ยเรามุ่งเน้นที่จะใช้ผลงานนั้นโดยตรงนะครับโดยใช้เพื่อวัตถุประสงค์บางอย่างนะครับอย่างเช่นเพื่อความบันเทิงอย่างเช่นหนังสือเนี่ยลิขสิทธิ์เนี่ยจัดอยู่ในงานวรรณกรรมเราใช้หนังสือนั้นเนี่ยเพื่ออ่านนะครับหรือว่ายกตัวอย่างง่ายๆเช่นงานดนตรีกรรมคำร้องทำนองนะครับเราใช้งานดนตรีกรรมนั้นนะเพื่อฟังนะครับผ่อนคลายความเครียดเนาะแต่ว่าอีกประเภทหนึ่งทรัพย์สินทางอุตสาหกรรมเนี่ยชื่อมันก็บอกโดยตรงอยู่แล้วว่าเราใช้ทรัพย์สินทางปัญญานั้นเพื่อใช้ในการผลิตหรือใช้ในเชิงอุตสาหกรรมนะครับอย่างเช่นสิทธิบัตรนะครับมุ่งคุ้มครองการประดิษฐ์อย่างเงี้ยครับมันก็จะเป็นการคุ้มครองผลิตภัณฑ์ที่มันออกมานะครับหรือว่าแบบผลิตภัณฑ์นะครับหรือพูดง่ายๆก็คือแพคเกจจิ้งนะครับหรือว่าเครื่องหมายการค้านะครับก็คือโลโก้เนาะอีกอย่างหนึ่งที่มหาวิทยาลัยมหิดลขอรับคุ้มครองด้วยก็คือพันธุ์พืชใหม่นะครับอันนี้ก็เป็นการพัฒนาพันธุ์พืชนะครับให้ดีขึ้นนะครับเช่นสารสำคัญเนี่ยมีสารออกฤทธิ์ดีขึ้นสองเท่าเนี่ยครับเป็นต้นซึ่งมหาวิทยาลัยมหิดลเนี่ยมุ่งเน้นการคุ้มครองทรัพย์สินทางปัญญาสี่ประเภทหลักๆนะครับก็คือการจดแจ้งข้อมูลลิขสิทธิ์การคุ้มครองสิทธิบัตรการคุ้มครองเครื่องหมายการค้า แล้วก็การจดทะเบียนพันธุ์พืชใหม่ อย่างที่เรียนไปเนะว่ากฎหมายทรัพย์สินทางปัญญาเนี่ยมันแบ่งออกเป็น แปด ฉบับเนาะวัตถุที่มันคุ้มครองเนี่ยต่างกัน เพราะฉะนั้นเราอาจจะมีเกณฑ์ง่ายๆ สาม อันนะครับที่ที่ใช้ในการพิจารณานะครับว่าผลงานวิจัยเนี้ยจะคุ้มครองอะไรได้บ้างนะครับหนึ่งก็คือพิจารณาเกณฑ์ตามกฎหมาย อันที่สองก็คือมันใช้ประโยชน์อะไรได้ อันที่สามก็คือความแข็งแรงของเทคโนโลยีนั้นนะครับว่ามันเป็น core Technology ไหมหรือว่าเป็นแอปพลิเคชันของเทคโนโลยี ยกตัวอย่างเช่น สมมุติรถไฟฟ้าคันนี้เป็นผลงานวิจัย หนึ่ง ชิ้นเนาะแต่ว่าเราอาจจะต้องแบ่งประเภททรัพย์สินทางปัญญาให้ชัดเจน อย่างเช่น สิ่งที่เรามองเข้าไปตอนแรกของรถคันนี้คืออะไรนะครับก็คือรูปร่างลักษณะภายนอกเนาะรูปร่างลักษณะภายนอกเราอาจจะพิจารณายื่นจดทะเบียนคุ้มครองสิทธิบัตรการออกแบบผลิตภัณฑ์ได้ องค์ประกอบของรถนะครับมันต้องประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับประกอบด้วยโครงรถล้อรถมอเตอร์หน่วยจ่ายไฟอย่างเงี้ยครับองค์ประกอบของรถแบบนี้นะครับเราอาจจะยื่นจดเป็นสิทธิบัตรการประดิษฐ์หรือว่าอนุสิทธิบัตรก็ได้นะครับทั้งนี้ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขนะครับในการขอรับคุ้มครอง อีกอันหนึ่งก็คือหน่วยคำสั่งที่จะไปสั่งงานมันนะครับให้รถเนี่ยทำงานได้ให้เคลื่อนตัวหรือว่าขับออกไปได้นะครับหรือว่าการ detect ข้างๆว่ามีคนไหมมีรถข้างๆหรือเปล่า อันนี้มันอาจจะอยู่ในส่วนของโปรแกรมคอมพิวเตอร์นะครับหรือว่าหน่วยคำสั่งนะครับในการสั่งให้รถคันนี้ทำงานนะครับซึ่งมันก็จะขอรับคุ้มครองด้วยการจดแจ้งข้อมูลลิขสิทธิ์ได้เช่นกันนะครับซึ่งกระบวนการในการจดแจ้งหรือจดทะเบียนเนี่ยอย่างที่เรียนไปก็คือมันต้องพิจารณาว่าเอ๊ะทรัพย์สินทางปัญญามันคือประเภทอะไรเนาะ life cycle ของเทคโนโลยีนั้นนะครับว่าเอ๊ะมันใช้ประโยชน์ได้นานแค่ไหน อันที่สามก็คือมันเป็น core Technology หรือเปล่านะครับหรือว่าเป็นแอปพลิเคชัน